สถานะอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย สถานะอะไรวะ ห้าเจม คืออะไรวะ อ๋อ กดเลย คืออะไรวะ กดได้ครบ โอเค เราต้องกดอันนี้ เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย สถานะลับว่ะทุกคน เข้าเกมเลยเนี่ย ทุกคนเจอแบบนี้ไหม ผมเข้าเกมมา เฮ้ย อะไรวะ กดครบแล้วทำไมมันมืดวะ มันคืออะไรอ่ะ
เมื่อวานนี่ก็
ไม่รู้อะจบคลิป
ไฟฟ้า